ที่เขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบรถที่มันเป็น <coughs> แนว
ห้าสิบสามร้อย
ออฟโรดนะ ออฟโรดนี่มันจะ
ห้าเอ็ดสามร้อยยี่สิบ
ขับสี่หรือขับสองก็ได้นะครับ ในความหมายนี้นะ
ห้าสองสองหนึ่ง
เพราะบางทีรถ ขับสอง
ห้าสามแปดร้อย
ก็อยากจะแต่งยกสูงแบบที่เขาเรียกว่ารูปทรงมันเหมือนออฟโรดนะครับ
ห้าสี่สองร้อย ห้าสี่ร้อย
ถ้าเป็นพวกรถเก๋งเขาก็แต่งแบบ
ห้าหกพันแปด ห้าเจ็ดหนึ่งร้อย
เจดีเอ็ม Street Weapon
ห้าแปดสามร้อยยี่สิบ
วี ไอพีใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเรามาอยู่ในโลกของ
ห้าเก้าหกร้อย
รถกระบะเราก็สไตล์ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น
หกสิบแปดร้อย หกเอ็ดสองร้อยแปดสิบ
แนวยกสูงออฟโรดซึ่งเขาก็ใช้รถ
หกสองสองร้อย
แนวนี้ได้ หลากหลายประเภทนะ
หกสามสี่ร้อย
ทั้งรถกระบะหัวเดี่ยว กระบะแคบ
หกสี่สองร้อย
นะกระบะสี่ประตู หรือจะเป็นกระบะแวนเจ็ดที่นั่ง
หกห้าแปดร้อย
ก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับรถหรูๆยังมีแต่ประเภท
หกหกก็แปดร้อย
crossover เอ็ม พี วี เขาก็มาทำกันนะ ทีนี้ เขาเรียกว่าการตกแต่งรถแนวออฟโรดนี่มันก็ เท่าที่ผมรู้นะ มันหลักๆมันก็มีอยู่สองแบบนะ แบบ
มันเล็กแต่ใบแม่งพุ่งเลย
ยกชุดยกใส่ชุดยกชุดสามนิ้วห้านิ้วก็ว่ากันไป พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกเสริมเติมจาก
เออ
ที่มันมีเข้ามาใส่เข้ามาดัดแปลงจากรถเดิม
สองพัน
ให้มันมีความสามารถมากขึ้นนะครับ กับอีกทีหนึ่งเลยพวกนี้ expert เลยนะเขาเรียกวางคาน
สองพันหนึ่ง
คือเปลี่ยนคานมันเลย เปลี่ยนคานเปลี่ยนเพลาขับมันเลยนะ
สามสองพันสี่
ซึ่ง
สี่หกร้อย
ที่เขานิยมกันแพร่หลายกันในเมืองไทยเนี่ย
ห้าสี่ร้อย
เขาเรียกว่าเขาจะเล่นคาน วีเอ็กซ์
หกเจ็ดร้อย
แปดสิบ หรือ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ได้ ไอ้คานตัวเนี้ยมันมีอยู่ในพวกรถ Toyota Land Cruiser นะฮะ
เจ็ดสี่ร้อย พันหนึ่ง
นะ พวกนี้นี่มันเขาเรียกว่ามันเป็นระดับ
เก้าพันสอง
ตัวท็อปแล้ว แล้วก็นิยมใช้กันเพราะว่า อืมเขาเรียกอะไร พอเราติดตั้งคานใช่ไหมเราเราก็ต้องดัดแปลงส่วนอื่นอีกเยอะแยะทั้งเฟืองท้าย
หกสี่ร้อย
หรืออุปกรณ์ต่างๆ
สี่สองเอ้สามสามร้อย
พวกนี้ซึ่งไอ้คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยมันแพร่หลาย เพราะว่า <coughs> มันมีเขาเรียก
สี่สามสี่ร้อย
ของเล่นอะไรแต่งอีกเยอะแยะ มันเลยเป็นที่นิยมนะครับ